สวัสดียูทูบและผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV นะฮะรายการแห่งความเกรียนนะฮะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเกรียนคนแต่อย่างใดดอกนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวผลมังกรหลายๆ map เลยนะฮะหลายๆ map วันพีซเนี่ยที่แบบว่ามีผลมังกรจับๆนับดูกันซิว่า map ไหนจะจ๊าบสุดนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux แถมยังมีรหัสบอกฟุลคิงพีชขายบริการมากมายเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆที่ยุ่ยกด game pass และผลพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสบอกฟุลคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมี map ไหนที่มีผลมังกรที่จับนะฮะไปดูกันเลยดีกว่าครับ Let's go map แรกก็คือ map กาพีชนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า map กาพีชเนี่ยจะมีผลมังกรที่จ้าบขนาดไหนนะฮะเป็นเกมวันพีชที่แบบว่าครองใจคนไทยมานานนะฮะแล้วก็คนสร้างคือคนไทยสร้างด้วยเกมนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูพลังมังกรกันดีกว่าครับแล้วนี่คือหน้าตาผลมังกรนะฮะนี่หน้าตาผลมังกรนะคุณผู้ชมครับมันจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยมีปีกด้วยนะฮะแล้วก็ตาเนี่ยจะเอฟเบลมากเลยนะฮะ เดี๋ยวมาแจกกันดีกว่าครับแจกให้คนดูไปนะฮะอ้าวโยนไม่ได้ว่ะนะโอเคแต่ก็เรามาดูพลังกันนะฮะ skill F ครับเป็นการบินนะครับนี่ฮะ skill F ก็เป็นการบินแบบนี้เลยมีปีกสีชมพูฮะนี่มังกรหรือผีเสื้อวะเนี่ยเฮ้ยนะ เหมือนโจจิเลยอะ <laughs> นะโอเคก็นี่คือ skill แรกท่าตัว F นะแล้วก็มี skill E ครับ skill E เป็นการยิงลูกวงกลมแล้วก็ระเบิดแบบนี้เลยนะฮะนี่เลยฮะ แล้วก็ skill R skill R ก็จะเป็นเสาแท่งแบบนี้ นี่เสาแท่งแบบนี้เลยนะฮะเป็นเสาแท่งแบบนี้นะฮะแล้วก็ skill T นะครับ skill T ก็จะเป็นการแบบว่าปล่อยพลังไปข้างหน้า ชาร์จพลังที่ฝ่ามือแล้วก็ปล่อยออกไปแบบนี้นะครับแล้วก็ระเบิดแบบนี้เลยนะฮะนี่คือผลมังกรของ map กาพีชนะฮะให้ดูกันใหม่นะครับกดตัว F เป็นการบินนะฮะนี่การบินนะครับแล้วก็กดตัว E เป็นการแบบว่าปล่อยลูกสีแดงสีชมพูออกไปนะครับ กดตัว R เป็นการแบบว่าปล่อยเสานะครับเป็นเสาแบบนี้นะฮะเสาสีชมพูกดตัว T เป็นการชาร์จพลังที่ฝ่ามือแล้วก็ปล่อยออกไประเบิดตู้มนะฮะโอ้โหอย่างจ้าบกันเลยนะฮะ map กาพีชนะฮะเอาแหละเดี๋ยวเราไปดู map ต่อไปกันเลยนะฮะ map ที่2ก็คือ map อะวันพีชเกมนะครับก็เกมนี้นะผลมังกรบอกเลยว่าเท่มากนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเท่ขนาดไหนเชียวนะฮะนี่กด skill E ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้องแปลงร่างก่อนนะฮะกดแปลงร่างก็คือกดตัว Y นะฮะนี่ฮะโอ้โห ตัวยังใหญ่และยังเฟี้ยวเลยฮะคุณผู้ชมนี่ฮะนี่คือมังกรนะครับ นี่ อันนี้คือเวลาบินนะครับเวลาบินจะเป็นแบบนี้เวลาไม่บินมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะโคตรจ้าบนะฮะกด skill E ครับมาดู skill E กันนะฮะ skill E เป็นการทำคำรามแบบนี้เลยนะฮะโอ้อย่างจ้าบฮะแล้วก็ skill R เป็นการหมุนตัวแล้วก็ทำให้แบบว่าเกิดพายุลมนะฮะว้า โคตรเฟี้ยวแล้วก็ skill T ฮะมันก็จะเป็นการกลับร่างนะครับกลับร่างอ๋อกด skill Y เป็นการกลับร่างนะฮะโอเคก็เดี๋ยวขอแปลงร่างใหม่ก่อนแปลงร่างนี่ฮะโอ้โห โคตรจ้าบฮะ นี่ฮะ ระเบิดรุ่มเลยเมื่อกี้กดท่าอะไรวะน่ะ โอเคกด skill U เป็นการแบบว่าแปลงร่างเป็นร่างไฮบริดว่ะนี่ฮะแล้วก็กด skill E ครับ skill จะเปลี่ยนไปไหม skill E ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเวลากดคลิกจอจะเป็นการใช้กรงเล็บนะฮะ นี่ผมก็ยังไม่ได้ทดสอบพลังเลยว่าพลังเป็นไงฮะเดี๋ยวแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ก่อน skill E คำรามนะครับ skill R สร้างพายุลมเฉือนนะฮะแล้วก็ skill T ฮะ skill T คืออะไรไม่เข้าใจนะฮะ skill T กดไปแล้วนะฮะ กดตัว F กดตัว F เป็นการแบบว่าใช้ลมหายใจแบบนี้เลยนะฮะ ระเบิดเลยนะฮะตัว F นะฮะมีตัวอะไรบ้างตัว U นะครับตัว U เป็นการแปลงร่างเป็นไฮบริดนะฮะแล้วก็ตัว T ตัว T รู้สึกว่า ใช้ mana 500 เลยนะฮะ stamina 500 ก็เลยแบบว่าใช้ท่าไม่ได้เพราะว่ายังฟาร์ม stamina ไม่ถึง 500 นะครับก็เลยไม่รู้ว่าท่าอะไรนะฮะแล้วก็มีประมาณนี้เลยนะฮะส่วนร่างไฮบริดนะฮะ ไม่รู้ว่าจะใช้ skill ได้หรือเปล่านะครับร่างไฮบริดนะฮะนี่ฮะ ก็ลองกด skill ดูก็นี่ใช้ได้อยู่ฮะอ๋อกดตัว T ฮะเมื่อกี้นี้ กดตัว T นี่ฮะต้องแปลงร่างไฮบริดนะครับถึงจะสามารถใช้ตัว T ได้โอ้แล้วแบบ อย่างเท่ครับคุณผู้ชมนะฮะ โอ้โห นี่คือร่างแบบว่ากึ่งมังกรกึ่งมนุษย์นะฮะแล้วก็กดตัว F มีอะไรไหม ร่างไฮบริดรู้สึกว่าจะใช้ได้แค่ถ้าตัว T นะครับนี่ฮะเป็นการคำรามแบบนี้เลยส่วนร่างแบบว่าถ้าเกิดว่าแปลงร่างไปเป็นมังกรตัวใหญ่เนี่ยจะสามารถใช้ตัว E ตัว R ได้ครับนี่ฮะ แต่ไม่สามารถใช้ตัว T ได้ใช้ตัว F ก็ได้นะครับนี่ฮะตัว F ก็เป็นการยิงลมหายใจแบบนี้เลยนะฮะโอ้ ถือว่าเป็น map ที่เท่เลยสำหรับผลมังกรนะฮะนี่ฮะ โอ้โห เอาละครับก็เกมต่อไปนะฮะก็คือเกม Two Piece นะฮะนี่เกมในตำนานนะฮะก็ปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่ฮะตำนานที่ยังมีลมหายใจนะฮะนี่ฮะก็นี่คือแบบว่ามังกรเนี่ยผมไม่มีผลมังกรมารีวิวให้ดูนะก็เลยแบบว่าย้อนไปดูคลิปเก่าๆในอดีตของผมนะฮะที่แบบว่าเคยรีวิวผลมังกรนะฮะอันนี้เป็นผลมังกรเวอร์ชันแรกของ Two Piece นะฮะนี่ Two Piece ภาคใหม่นะฮะ นี่หน้าตาผลมังกรจะเป็นแบบนี้นะฮะโอเคกินเข้าไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพลังกันนะฮะว่าพลังจะเป็นจังไดนะฮะ มีทั้งหมด4 skill นะฮะโอเคท่าแรกเป็นไงท่าแรก แม่อดีตนี่กว่าจะรีวิวให้ดูนะครับแม่ก็ต้องคุยอะไรซะหน่อยฮะนี่ฮะ ยังไม่รีวิวนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคมาแล้วแปลงร่างมาแล้วฮะนี่ฮะนี่คือการแปลงร่างของทูพีชนะฮะนี่ฮะ ผลมังกรปัจจุบันก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะนี่ นี่เป็นมังกรไม่ตื่นนะครับมังกรไม่ตื่นเวลาบินก็จะเป็นแบบนี้เลยนะหน้าตามันก็จะตลกหน่อยแต่จ๊าบนะ หน้าตานี่จ๊าบเลยนะฮะ นี่ฮะโอ้โหแยกเขี้ยวด้วยแล้วก็ บินอยู่เลยนะฮะแหมเมื่อไหร่จะรีวิวสักทีวะโอเคมาละท่าแรก ท่าแรกยังไงท่าแรก นี่จะเป็นการยิงเส้นๆออกไปแบบนี้นะคุณผู้ชมยิงเส้นออกไปนะฮะ ส่วนท่าที่2กดตัว R หรือว่ายังไม่กดนะยังไม่กดอันนี้ตัว E นะครับ นี่ตัว E นะครับ ต่อไปตัว R มึงเมื่อไหร่จะรีวิวอะ <laughs> skill R เนี่ยโอเค ยังไม่รีวิวนะเอานี่คือ skill R ครับนี่ฮะโอ้โหในอดีตกันเนาะนะรีวิวช้าจังนะฮะ ส่วน skill F ก็จะเป็นท่าบินนะครับเราต้องกดตัว F แล้วก็เพื่อทำการบินนะฮะ และต้องแปลงร่างเป็นมังกรด้วยนะถ้าไม่แปลงร่างเป็นมังกรไม่สามารถบินได้นะฮะนี่คือมังกรไม่ตื่นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูมังกรตื่นกันนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็นี่ก็คือเกม Two Piece นะฮะแบบว่าผลมังกรตื่นนะฮะนี่ฮะ ผลมังกรตื่นนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือร่างไฮบริดนะฮะ เวลาแปลงร่างจะมีปีกแล้วก็มีหอกด้วยนะคุณผู้ชมนี่คือ skill นะ นี่คือน่าจะกดคลิกธรรมดานะกดคลิกจอนะครับนี่ฮะมันก็จะมีดาบออกไปนะเวลากดคลิกจอนะฮะ แค่ skill กดคลิกจอก็เฟี้ยวแล้วฮะแล้วนี่คือการบินนะฮะ นี่เวลาบินก็จะเป็นแบบนี้เลยปีกมันก็จะกระพือนะครับ นี่คลิกจอเป็นการโจมตีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะกด skill เมื่อไหร่นะฮะก็นี่ฮะนี่ฮะนี่คืออะไรเนี่ย นี่คือท่าไหนเนี่ย โอเครอให้ผมกด skill E ก่อนเมื่อไหร่จะกดสักทีก็ไม่รู้ฮะโอ้นี่คือ skill E นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการยิงหอกลงพื้นนะครับเนี่ย ยิงหอกลงพื้นนะครับแล้วก็ระเบิดนะฮะโอ้โห ระเบิดอย่างนี้เลยนะครับเฟี้ยวมาก อ้าวเฮ้ยท่านี้ท่าอะไรวะเมื่อกี้นี้ ท่านี้น่าจะเป็น skill R นะครับนี่ท่าหมัดรัวฮะหมัดปืนกลไฟฮะนี่ หมัดปืนกลมังกรครับเหมือนนักสืบดากูเนียเลย นะ โอเคนี่ฮะหมัดปืนกลมังกรครับ นี่ยังไม่แปลงร่างนะอันนี้นี่ท่าอะไรไม่รู้ว่าท่าตัว R เปล่า เมื่อกี้เหมือนกับเป็นการเปิดโล่ฮะนี่ครับ เหมือนจะเป็นการเปิดโล่แบบนี้เลยนะฮะอู้เท่นะเท่เลย โอเคนี่คือแบบว่ามังกรทูพีชนะครับ แล้วก็นี่คือหมัดปืนกลนะครับเมื่อไหร่จะแปลงร่างให้ดูวะนะ <laughs> รอแปลงร่างอยู่โอเคกด skill T ไปการแปลงร่างไม่รู้ว่าจะแปลงตอนไหนนะโอเคเดี๋ยวขอดูก่อนนี่เริ่มแปลงแล้วเริ่มแปลงแล้ว นี่กด skill T อ่ะเป็นการแปลงร่างแปลงร่างนี่เลยโอ้โห นี่ฮะนี่คือการแปลงร่างของทูพีชมังกรตื่นนะครับมันจะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่คือด้านหลังนะครับนี่ด้านหน้า โอ้โห <laughs> หน้าตาที่ดูฮาไปหน่อยนะ โอ้หน้าตาดูฮาไปหน่อยนะครับแต่ว่าร่างเต็มๆนี่ถ้าดูไม่ดูหน้าตานี่คือหน้าตานี่เท่ แบบว่าดูรวมๆแล้วเท่เลยนะถ้าไม่ดูหน้าตานะครับนี่ เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ ส่วน skill ก็ skill เปลี่ยนไปไหมต้องมาดูกันนะครับรู้สึกว่า skill มันไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ครับเป็นการยิงหอกลงพื้นแล้วก็ระเบิดนะฮะ แปลงร่างแล้ว skill ไม่เปลี่ยนเอาง่ายๆ skill เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ถ้าตัว R เนี่ยไม่แน่ใจนะต้องดูก่อน เดี๋ยวให้ตัวเองรีวิวท่าตัว R ก่อน นี่ท่าตัว R ท่าตัว R โอ้เป็นการคำรามลมนะฮะเป็นการคำรามลมแบบนี้เลยนะฮะ มันก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผลมังกรทูพีชอันนี้เป็นมังกรตื่นนะฮะเวอร์ชันไม่ตื่นรู้สึกว่ามันจะบินมันจะมีร่างแบบร่างที่บินได้ด้วยนะมีปีกอะผมจำไม่ได้นะว่า มังกรไม่ตื่นเนี่ยนะมันเปลี่ยนไปไหมมันน่าจะเปลี่ยนเลยนะฮะมังกรไม่ตื่นนะฮะอันนี้มันเป็นมังกรตื่นนะคุณผู้ชมเอาแหละเราไปดู map ต่อไปกันดีกว่าครับว่าจะมังกรเท่ขนาดไหนนะฮะ เกมนี้ก็มีชื่อว่า Legend Legacy นะก็บอกเลยว่าเกมเนี้ยผลมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยนะฮะนะก็นี่คือหน้าตาผลมังกรนะฮะ โอ้โหบอกเลยว่าเฟี้ยวฮะ เมื่อก่อนเนี่ยผลมังกรในหน้าตานี่มันเท่กว่านี้อีกนะมันเป็นสีส้มแบบว่ามีแสงด้วยแต่ว่าอันนี้เขาเปลี่ยนใหม่นะก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามากินกันว่าพลังจะเป็นจังไดนะฮะนี่เลยนะฮะ นี่เลยผลมังกรนะครับจะมีทั้งหมด5 skill ครับนี่ฮะกด skill F เป็นการบินนะฮะนี่เป็นการบินแบบนี้เลยปีกของเราก็จะเป็นสีดำแดงนะฮะส่วน skill Z นะครับ skill Z ก็จะเป็นการ ใช้ลมหายใจ OVG แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ skill X skill X ก็จะเป็นการใช้กรงเล็บนี่กรงเล็บออกไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะแล้วก็ skill C นะครับ skill C เป็นการใช้ลมหายใจแบบนี้เลยนะฮะเป็นอัคนีฮะนี่ใช้อัคนีแบบนี้เลยแล้วก็ skill V เป็นการแปลงร่าง <laughs> นี่คือการแปลงร่างนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศมันอาจจะดูมืดๆไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่พญานาคนะมันคือมังกรนะฮะนี่ฮะผลมังกรนะครับโอ้โหตาแดงก่ำเลย และตัวมันยาวๆนะคุณผู้ชมนะฮะไหนใครจะขอพรอะไรขอได้3ข้อเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่วะโตโอเคเวลาแปลงร่างเราสามารถใช้ skill ได้ไหมสามารถใช้ได้ครับ นี่ ใช้ได้แต่ว่ามันไม่ออกมา <laughs> นะ ท่าที่สองก็ไม่ออกมานะฮะ skill ครับอ๋อก็ต้องกด skill Z ครับผมนี่ฮะ ท่าแรกลมหายใจ OVG นี่ฮะออกมาแบบนี้เลยแล้วก็ skill X skill X ก็เป็น กรงเล็บเฉือนเคโคตรที่ฮะกรงเล็บเฉือนแล้วก็ถ้าตัว C ว่าไง ตัว C ไม่มีอะไรออกมาฮะมีแต่ตัว Z กับตัว X นะฮะนี่ ลมหายใจฮะตัว Z นะครับแล้วก็ตัว X นี่ฮะกรงเล็บเฉือนนะฮะแล้วก็กด skill V เป็นการกลับร่างนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูมังกรตื่นกันบ้างดีกว่าครับ ก็นี่ก็คือตัวที่ใช้พลังมังกรตื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill มังกรตื่นกันนะฮะกับตัวนี้นะฮะตัวหลักผมเลยนะครับ skill แรกลมหายใจ OVG ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปนะครับนี่ฮะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลยฮะแต่ cooldown นี่อาจจะเร็วกว่านะครับแล้วก็ skill X นะครับ skill X เป็นการใช้กรงเล็บนะเห็นไหมเห็นไหม เมื่อกี้เห็นเปล่ากรงเล็บนะฮะนี่เลยฮะ แล้วก็ skill C นะครับ skill C ก็จะเป็นนี่เลยฮะใช้ลมหายใจแบบนี้ตายเลยนะฮะโอ้โห skill V ครับนะ skill V เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไง skill V ก็คือการแปลงร่างนะครับนี่เลยฮะร่างก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ skill ก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่ฮะเป็นการยิงลมหายใจออกไปครับ skill แรกไม่ได้เปลี่ยนครับส่วน skill 2เปลี่ยนนะจาก3กรงเล็บนะครับตอนที่ไม่ได้แปลงเป็นตัวใหญ่ตอนแรกมี3พอแปลงเป็นตัวใหญ่เป็น1นะฮะนี่ฮะ แล้วก็ skill C เป็นการใช้ลมหายใจแบบรอบๆเลยนะฮะ โอ้โหระเบิดแบบว่าทั่วเกาะเลยฮะต่างจากอันเก่านะครับอันแรกอะที่แบบว่ายังไม่แปลงร่างครับคือแบบ มันจะเล็กๆใช่ไหมนี่คือแบบทั่วเกาะเลยครับเนี่ยฮะกด skill F นะก็เป็นการบินนะฮะเป็นการบินไปแล้วติด bug ไปแล้วไปเลย <laughs> นี่ก็คือพลังมังกรในเกม Legend Legacy นะคุณผู้ชมครับมีประมาณนี้เลยนะฮะอ้าวก็ไปดูเกมต่อไปกันดีกว่าครับ เอาล่ะครับก็เกมนี้ก็คือเกม King Legacy นะฮะก็เป็นเกมแรกเลยที่แบบว่าน่าจะมีผลมังกรเกมแรกเลยนะฮะแล้วโมเดลเนี่ยตอนที่มาแรกๆเนี่ยคือแบบว่าตกใจกันมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาผลมังกรกันดีกว่าว่าจะเป็นจังไดนะฮะนี่เลยนี่ก็คือผลมังกรนะฮะโอ้โหหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามากินกันว่าจะเป็นจังไดนะฮะ สำหรับพลังมังกรของเกม King Legacy นะครับ นี่ มาดูกันเลยฮะก็มีทั้งหมด5 skill เลยนะครับก็ท่าแรกก็จะเป็นกระสุนนรกนะฮะนี่ชื่อโคตรเท่เป็นการตั้งท่าครับเป็นการเหมือนจะยิงกระสุนเลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหม ตั้งท่ากระสุนนรกว้า นี่เลยนะครับโอ้โห พลังนี่ย้อยออกมาแบบนี้เลยนะฮะท่าที่2คือพายุภัยพิบัตินี่เลยฮะโอ้เป็นการยิงอัศนีสีม่วงครับส่วนท่าที่3คือคำรามฮ่า ท่าที่4ก็คือร่างเต็มครับนี่เลยฮะเป็นการแปลงร่างนี่เองฮะเปิด นี่ฮะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นผลที่มีความนิยมสูงนะฮะผลมังกรตื่นนะเอ้ยไม่ใช่มังกรตื่นดิมังกรเกมนี้นะฮะก็ skill เปลี่ยนไปไหม skill ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ skill X นะครับเป็นการยิงพายุนะครับ อ๋อตอนแปลงร่างเป็นมังกรจะเป็นการสร้างพายุโดยการหมุนตัวนะฮะโอ้โห ส่วนท่าสามเป็นการคำรามนะฮะ นี่ลมหายใจสดชื่นนะครับแล้วก็กดตัว V ครั้งหนึ่งเป็นการกลับร่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู skill B กันบ้างครับ skill B เนี่ยที่เป็นแบบว่าลมหายใจมังกรนะครับเรามาดูกันว่าจะเป็นไง ลมหายใจมังกร แงะ <laughs> อ๋อสงสัยจะต้องกดค้างนะฮะต้องแปลงร่างด้วยครับ ให้มีน้องคนดูมาดูด้วยฮะโอเคก็เดี๋ยวแปลงร่างโชว์เลยดีกว่าครับนี่ฮะเรามาย้อนดูกันดีกว่าว่าท่าอื่นเป็นไงครับนี่ฮะท่าแรกส่วนนี้ท่าสอง นี่โหมีฟีนิกซ์ด้วยท่าสามนี่ส่วนท่าที่สี่ลมหายใจมังกร โอ้ เท่มากนะฮะโอ้อย่างเท่เลยนะครับอันนี้อะไรเนี่ยผลทรายกาละเหรอหรือว่าผลทองวะ เกมนี้ก็มีชื่อเกมว่า Food Battle Ground แต่ว่ายังไม่เคยเห็นเลยว่าพลังมังกรเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะก็ใช้กันแบบสดๆให้ดูเลยนะฮะขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้มากที่ให้ยืมมารีวิวก็คือน้องฮอมนะฮะ น้องฮอมเขาให้ยืมมานะครับขอบคุณจริงๆนะนี่ต้องหาไปยืมเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่นะครับก็เลยแบบว่าต้องไปยืมมานะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันนะฮะกดคลิกจอเป็นการยิงลมหายใจอเวจีนะฮะเย็ดเคต้นไม้พังกันเลยทีเดียวเชียวโอ้ พลังอลังการสุดๆไปเลยฮะแล้วก็แถมยังเผาไหม้ด้วยดูดิ มันเผาไหม้ด้วยฮะนี่ฮะ เผาทิ้งแม่งเลยฮะตัดไม้ทำลายป่าโอ้โหดูดิ เย็ดเค skill ข้อสวยฮะแล้วก็ท่าสองท่าสองคืออะไร ท่าสองเป็นการใช้กรงเล็บมังกรครับเป็นการพุ่งครับโอ้กรงเล็บมังกรว่ะแล้วก็ท่าสามครับท่าสาม ท่าสามคำราม คำรามฮะคำรามเหมือนปล่อยฮาคิด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เลยลมหายใจอเวจีโอ้โห ตีกูไม่เข้าหรอกผลแสงเหรอไปไหนแล้ววะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill สี่บ้าง skill สี่ skill สี่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นการยิงอะไรไม่รู้ข้างบนแล้วก็ skill ก็ลงมาตรงพื้นนะครับเหมือนแมกมาปะทุเลยนะ มีคนบอก sorry คิดถูกแล้วที่ไม่หาเรื่องเรา คิดถูกแล้วคิดถูกแล้วนี่กรงเล็บมังกรนะฮะกรงเล็บมังกรแล้วก็ท่าสามคำรามนะครับส่วนท่าสี่เป็นการยิงลูกบอลออกไปตรงฟ้าฮะแล้วก็ลงมาตรงพื้นนะ เนี่ยเหมือนแมกมาปะทุเลยแล้วก็ท่าที่ห้าครับกด skill ห้าครับ skill ห้า เป็นการใช้อะไรก็ไม่รู้อะโอ้เป็นการยิงเม็ดระเบิดออกไปว่ะโอเคท่าที่หกคงจะเป็นการแปลงร่างท่าที่หกอะใช่ไหม กดตัว G เหรอ กดตัว G ตัวอะไรวะ เมื่อไหร่จะแปลงร่างให้ดูวะ <laughs> อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะแปลงร่าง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 ไงวะ แปลงร่างไงเดี๋ยวถามเจ้าของเกมไอ้เจ้าของรหัสก่อนนะฮะ โอ้ my god เป็นการกดตัว G นะเพื่อการทำการแปลงร่างนะครับนี่ฮะเย็ดเข้หน้าโคตรดุนะฮะดูกล้ามดิ กล้ามเป็นมัดมัดแหมน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆโอ้โห ดูดิกล้ามเป็นมัดมัดเลยนะฮะนี่เวลาการบินนะครับนี่บินหรือคานมันเฮ้ยกดบินไงวะกดบินตัว F เปล่าไม่ใช่ว่ะ อ๋อกด spacebar เปล่ากด spacebar ไม่ใช่ เฮ้ยบินไม่เป็นเหมือนโมโมโนสุเกะเพิ่งแปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็บินไม่เป็นนะฮะ นี่เลยนะฮะก็กด skill ว่าจะเปลี่ยนไปไหมท่าแรก ลมหายใจไวจีก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะฮะส่วนท่าสอง ว่าไงโอ้เป็นการสร้างพายุนะครับ ท่าสองส่วนท่าสามว่าไง โอ้อัศนีฮะอัศนีนะครับท่าสี่ อันนี้ท่าห้าหรือว่าท่าสี่ท่าห้าอันนี้ท่าห้านะครับ skill ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปครับเป็นเม็ดวงกลม แล้วก็ระเบิดนะฮะเมื่อไหร่มันจะระเบิดนี่ไงนะฮะส่วน skill สี่ skill สี่นี่ฮะเป็นการใช้พลังขึ้นไปข้างบนแล้วก็ skill ก็ลงมาข้างล่างแบบนี้เลยไม่ได้เปลี่ยนไปนะฮะนี่แต่ว่ากดบินไม่เป็นนะกดตัวไหนวะ กดเลข6เปล่า ไม่นะฮะไม่ใช่นะครับบินไม่เป็นว่ะ <laughs> บินไม่เป็นเว้ยกดตัว G ไปการแปลงร่างแบบนี้เลยนะฮะ map สุดท้ายก็คือเกมนี้เลยฮะ Blox Fruits นะฮะเกมนี้เป็นเกมที่เปิดมาอย่างยาวนานแล้วก็คนเล่นโคตรเยอะฮะปัจจุบันนะมีคนเล่นอยู่ 300,000 คนนะโคตรเยอะเลยฮะโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังมังกรเกมนี้จะเป็นไงหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นกันมาแล้วนะฮะเพราะว่ามังกรเนี่ยแบบมีคนรีวิว combo อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยบอกเลยว่าชอบมังกร map นี้มากนะฮะ เป็นผลที่ชอบสุดแล้วในเกมนี้นะฮะอ้าวเรามาดูกันว่าพลังจะเป็นยังไงฮะท่าแรกเลยก็คือลมหายใจ OVG ครับนี่ฮะ นี่เป็นการชาร์จพลังแล้วก็ยิงออกไปแบบนี้เลยนะฮะที่จริงไม่ต้องชาร์จก็ได้กดออกไปเลยก็ปล่อยไปแล้วฮะนะ แล้วก็ท่าสองคือกรงเล็บมังกรครับเนี่ยมันก็จะใช้กรงเล็บแบบว่าเกี่ยวคอศัตรูฮะมันจะเกี่ยวคอศัตรูแล้วก็เผาไหม้ศัตรูด้วยฮะนี่ฮะ ศัตรูก็จะโดนเผาไหม้ครับ เป็นการเกี่ยวคอแล้วก็ใช้กรงเล็บแบบนี้เลยแล้วก็นี่คือท่าแรกนะฮะส่วนท่าที่สองครับท่าที่สองก็จะเป็นการแบบว่าใช้ท่านี้เลยกระโดดขึ้นมาแล้วก็ใช้ท่าแบบนี้ยิงใส่พื้นนะครับ ศัตรูที่โดนก็จะโดนสตันด้วยนะขยับตัวไม่ได้แต่ขยับได้อยู่ฮะ โอเคก็เป็นท่าที่โหดนะฮะแล้วก็ท่าสุดท้ายเลยก็คือตัว V ครับ นี่เลยเป็นการแปลงร่างครับโอ้โหแล้วของผมเป็นสีแดงด้วยฮะมันมีทั้งสีดำสีเขียว สีฟ้าที่เคยเห็นนะสีเขียวสีฟ้าสีดำเนี่ยเคยเห็นนะฮะสีอื่นจำไม่ได้นะฮะสีขาวก็น่าจะมีฮะนี่ฮะเวลาแปลงร่างก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะนี่คือการบินนะครับ นี่คือการบินตอนแปลงร่างครับก็นี่ฮะ เวลาที่เรากด skill เนี่ย skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับท่าแรกก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยฮะนี่ฮะลมหายใจ OVG ครับแรงขึ้นแน่นอนครับส่วนท่าที่สองคือเป็นการยิงลมหายใจออกไปแบบเนี้ย นี่ฮะเป็นการยิงลมหายใจไปกรงเล็บ3อันนะแล้วก็โดนใส่ศัตรูก็จะโดนเผาด้วยฮะ เนี่ยยืนยิงแบบชิวๆฮะแล้วก็ท่าที่3คือการแบบว่าระเบิดพิภพแบบนี้เลย อ้าปากแล้วก็ปล่อยลูกวงกลมปล่อยใส่พื้นแบบนี้นะฮะโอ้โหเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มาก สามารถกดค้างได้ฮะยิ่งกดค้างนานก็จะยิ่งแบบว่ารุนแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ท่าตัววีฮะเป็นการกลับร่างนะครับ ส่วน skill F ครับต้องใช้ตอนที่เรายังไม่แปลงร่างนะครับ skill F อ่ะเป็นการบินนะฮะนี่เลยนะฮะ ปีกของเราฮะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมของผมเป็นสีแดงครับมีสีฟ้าสีดำสีขาวด้วยนะฮะนะก็ของผมเลือกเป็นสีแดงแล้วกันเพราะว่าสีแดงนี่มันเท่สุดนะฮะก็มีประมาณนี้เลยสำหรับผลมังกรนะฮะใน map ต่างๆส่วนตัวแล้วคุณผู้ชมเนี่ยชอบเกมอะไรนะสำหรับผลมังกรนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยขอนึกก่อนว่าชอบอะไรฮะ แม่ผมว่าผมน่าจะชอบ Fruit Battleground เพราะว่าผลมังกรคือแรงจริงนะแล้วก็เท่ด้วยฮะ Blox Fruits เนี่ยอันดับ2เลยนะฮะในความชื่นชอบมังกรนะฮะก็คุณผู้ชมชอบมังกร map ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้หรือว่ามี map ไหนที่มีมังกรแล้วเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้รีวิวก็ขออภัยด้วยนะฮะบางเกมมันโมเดลฟรีไงเอาของเกมเอาของ King Peach อะนะ King Legacy เนี่ยเอามาทำนะฮะก็เลยแบบว่าไม่เอามาทำด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดว่ามีเกมอะไรที่มีผลมังกรลืมไปก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะฮะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า